ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอกันนะคะช่องพังน้องแตงโมนะ มาดูความโซนนะความโซนความฉลาดนะคะ ของอละน้อยแหลมทองกันนะคะ วันนี้ก็จะมาแกล้งพ่อควานนะคะแกล้งพ่อควานอีกเช่นเคยนะคะ บางวันก็แกล้งพี่อาร์มนะคะบางวันก็แกล้งพ่อควานนะคะ ดู นี่นะดูความน่ารักนะความน่ารักความซนนะคะ ของอระน้อยแหลมทองกันนะคะ ดู <laughs> งานนี้พ่อควานนะพ่อควานจะร่วงจะรุ่งหรือจะร่วงนะคะ ก็ดูนะคะโอ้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 ยดู เด็กน้อยนะเด็กน้อยวัยนะ15 วันนะคะไม่รู้ว่าเอาพละกำลังมาจากไหนนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะแข็งแรงมากๆ แบบแข็งแรงเหมือนกับเด็กน้อยนะ1 ถึง 2 เดือนนะคะ ดูนะคะ แข็งแรงมากๆนะคะทั้งฉลาดทั้งซนนะคะ ทั้งดื้อนะคะ ก็ยกให้อระน้อยแหลมทองนะคะ เชือกนี้เลยนะคะ ดู โมจ๋าได้อะไรเอ่ย บืนมอนตะเลย
ฮะ
โป๊ะเซ็ง <laughs> ดู สักลายเต็มตัวแล้วนะคะ เด็กน้อย15 วันนะคะดู ความเก่งความดื้อนะคะสักเต็มตัวแล้วนะคะ โอ้ยงานนี้แกล้งพ่อขวัญไม่ได้ดูนะคะจะแกล้งพ่อขวัญได้หรือเปล่าเอ่ยนั่งลงนั่งทับทับอ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> อะพ่อก็หนูอยากนอนกับอะพ่อด้วยอะพ่อจะลุกไปไหน นี่นั่งนะ อะหนูอยากขึ้นเปลกับอะพ่อขาดขาด โอ๊ยโอ๊ย จะขาดไหมอะละน้อยจะขาดไหมเออ
นั่งตรงนี้เลยเนี่ย
ดูไม่ยอมไม่ยอมอยากจะขึ้นนั่งกับพ่อดู โอ้ย
เอาละ
แม่ควานก็นะตกใจนะตกใจกว่าพ่อควานอีกนะมาเห็นอะละน้อยนะ อยากจะขึ้นนั่งบนเปลนะคะ ดูโอ้ย หนูไม่ต้องขึ้นหรอกหนูเป็นคนก่อยเปลให้อพ่อนอนโอ้ยเก่ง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 
ฮะ ฮะ
ทุ่งมาโอเค
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
เปิดตาดีหน่อย
รุน
โอ้ยแม่แตงโมแม่แตงโมก็นะอยากมา ร่วมนะอยากมาร่วมคลิปนะคะร่วมคลิปกับอาระน้อยนะคะกับพ่อด้วยนะ
โอ้ ฮัลโหลฮัลโหล ฮะ ฮัลโหล
โอ้ยไม่น่าล่ะไม่ได้ยินเสียงอนุ
ฮัลโหล
บีบแม่โมจ๋า นี่นะแม่แตงโมก็อยากมีสวนร่วมด้วยนะคะดูนะคะ อะละน้อยบอกแม่แตงโมมาช่วยอะละน้อยก่อนเร็วๆเลยอะพ่อไม่อยากไม่ให้อะหนูขึ้นเปลด้วยแม่โมมาช่วยหนูเลยเร็วๆเลย ดู <laughs> โอ้
จะมันมาฟังนี้
ย นี่พ่อควานนะคะพ่อควานเปลี่ยนทิศทางแล้วนะคะมาดูนะคะมาดูว่าอะละน้อยนะจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะแม่โมของเราแม่โมเดี๋ยวหนูทำอะไรเอ่ยแม่โม นี่ พ่อไม่ให้อะละขึ้นดีนักดูอะละจะทำให้เปลของอะพ่อขาดให้ได้เลยคอยดู คอยดูเลยอะพ่อคอยดูเลยอะหนูไม่ยอมแน่นอนเลย
จริงหรือเปล่า
<laughs> โอ้ยอาบน้ำให้เสร็จดูตัว สักลายเต็มหัวเลยอะละเอ้ยอะละ โอ้ยอะละอะพ่อหนูหลับแล้วเห็นไหมอะพ่อหลับแล้วอะ หนูก่อยเปลให้อะพ่อนอนเร็วๆเลยเร็วๆอะหนูขึ้นไม่ได้อะหนูก็เป็นคนก่อยเปลเร็วๆเลยก่อยเปลให้อะพ่อเร็วๆ <laughs> เร็วๆก่อยเปลเอเออะพ่อนอนเร็วๆเลย โอ้ยดู นะคะดูความฉลาดนะความฉลาดความเก่งนะคะของอาระน้อยแหลมทองนะดูฝั่งแม่แตงโมก็มีความสุขมากๆเลยนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะ <laughs> โอ้อะละบอกว่าเปร อันนี้ทำไมทนทานจังเลยอะละเล่นแค่ไหนนะคะเปรก็ไม่ขาดเลย อ่ะพ่อไม่ยอมให้อาหนูขึ้นเปลด้วยอะละจะสู้ให้เปลให้ขาดเลยเปลก็ไม่ยอมขาดนะคะดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยงัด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  นี่ ไม่กล้ามาไม่กล้ามาถึงพ่อควานนะดูอะพูดถึงจะมาหรือเปล่าเนาะ อะหนูนอนแล้วอะหนูนอนแล้วอะนอน ก็อนุอยากขึ้นเปนะพ่อควานก็ไม่ยอมเรียกอนุไปนอนเลยเนาะอาละเนาะ
เยอะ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 
โอ้ยเร็วๆอะพ่อเรียกเร็วอาละอะพ่อเรียกหนูไปนอนแล้วหนูไปนอนกับอะพ่อเร็วเร็ว
เยอะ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 
เร็วๆไปนอนกับอะพ่อโมเอ้ยโม
แค่หมด
แกขึ้นก็ซีด
เราใจ เยอะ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 
ไม่ยอมนะคะไม่ยอมนะคะ ความดื้อความซนนะคะก็ยกให้อละน้อยแหลมทองเลยนะคะไม่ยอมนะคะ ดูแม่แตงโมของเราทำอะไรอุ้ยหักเรียบร้อยแล้วแม่โมจ๋าหักเรียบร้อยแล้ว แม่โมหนูหักหนูกินหรือเปล่าลูกฮะ อนุหักหนูกินหรือเปล่า <laughs> งัดงัดงัดไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม
อะไรถึงเอาไป
<laughs> ดู แม่แตงโมนะคะก็อาละน้อยก็อยู่คนละมุมเลยนะคะฝั่งแม่โมก็ดูนะคะ ฝั่งนี้ก็โอ้ยสุดยอดนะเรียบร้อยพ่อควานของเรา <laughs> อาละน้อยดีใจอาละน้อยดีใจเว้ยเย่พ่อควานตกเรียบร้อย อาละน้อยดีใจใหญ่เลย อาละน้อยบอกสมน้ำหน้าพ่อควานอาละอยากนอนด้วยไม่ให้อาละขึ้นนอนนี่สมน้ำหน้าพ่อ อาละเห็นนะอาละเก่งที่สุดเลย ดู
นอนหวะ
นี่อ่ะจะขึ้นอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นเร็วๆอ่ะพ่อตกแล้วอ่ะหนูก็ขึ้นเลยอ่ะดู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  ดู
นอนวะ
โอ้ยงานนี้นะพ่อควานของเราก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดูดีใจโอ้ยละน้อยดีใจใหญ่เล
นอนเลยลูกนอนเลย
ย
เดี๋ยวพ่อจะแบ่งให้ โอ้โอ้ละเฮแล้ว นอนเลย
ขึ้นนอนเลยเลยอ่ะพ่อจะไกวเปลให้หนูเร็วๆเลย เร็วๆอ่ะหนูจะขึ้นไหมนี่อ่ะขึ้นอ่ะนั่งเลยนั่งลงเลยอ่ะละนั่งลงเลย
โอ้ละเฮแล้วลูกโอ้ละเฮแล้ว โอ้ย
ดูอ่ะหนูอยากนอนเปลอ่ะหนูก็ขึ้นวะอ่ะหนูขึ้นได้ไหมฮะอ่ะหนูขึ้นได้บอกครับ
ขึ้นได้ก็นอนเลยลูกเครื่องลงเลย
ดู โอ้
โอ้ย
ย
เตเล็กเตเล็ก
ดูนะคะ อยากจะขึ้นนอนเปลนะคะแต่ขึ้นยังไม่ได้นะคะดู ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะอะละน้อยคิดในใจนะคะ
เยี่ย ม เดี๋ยวเลยลูกเยี่ยม
อะหนูก็หาท่าวะหนูก็หาท่าขึ้นเปลให้ได้วะอะหนูขึ้นได้หนูก็ได้นอนนะ
เยี่ยม เยี่ยมเลย พอล็อกไว้ให้แล้ว ผมไปล็อกพอนอนก่อน
ครับผม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ